คันในช่องคลอด แสบ คันจนทนไม่ไหว ระวังนะคะ นี่อาจเป็นสัญญาณเตือนของเชื้อราค่ะ เชื้อราในช่องคลอดเกิดจากเชื้อราที่มีชื่อว่าแคนดิดา ซึ่งปกติแล้วเชื้อราตัวนี้จะอาศัยอยู่ในลำไส้ของเราค่ะ แต่เนื่องจากรูทวารหนักอยู่ใกล้กับช่องคลอดของเรา อาจจะทำให้เชื้อราตัวนี้แพร่กระจายเข้าสู่ช่องคลอดเราได้ง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งปกติแล้วช่องคลอดของเราจะมีความเป็นกรดค่ะ แต่เมื่อความเป็นกรดลดลง จะทำให้เชื้อราชนิดนี้เพิ่มจำนวนมากขึ้นค่ะ และเกิดการติดเชื้อได้นั่นเองค่ะ ปัจจัยเสี่ยงนะคะ เช่น การใส่ผ้าอนามัยที่นานเกินไป ใส่กางเกงที่รัดแน่นเกินไป ความอับชื้น ความเครียดค่ะ การทำความสะอาดที่ไม่ดี หรือการใช้ยาปฏิชีวนะบางชนิด สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ มีความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อราในช่องคลอดค่ะ เพราะน้ำตาลในเลือดและน้ำตาลในปัสสาวะสูง
น้ำตาลในสารหล่อลื่นของช่องคลอดเพิ่มขึ้น และเป็นอาหารชั้นดีให้เชื้อราเจริญเติบโตได้ค่ะ
อาการที่พบบ่อยนะคะ คือคันช่องคลอด ตกขาวมีลักษณะขาวข้น มีมากผิดปกติ มีลักษณะคล้ายนมบูดหรือว่าโยเกิร์ต ปัสสาวะแสบขัด ช่องคลอดบวมแดง และเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ เพราะว่าช่องคลอดแห้งนั่นเองค่ะ หลายคนคิดว่าไม่อันตราย แต่จริงๆ แล้วถ้าปล่อยไว้นานๆ เชื้อราอาจลุกลาม ทำให้ติดเชื้อซ้ำบ่อยๆ และกระทบต่อสุขภาพของเราได้ในระยะยาวค่ะ เช่น รู้สึกคันจนนอนไม่ได้ เกาจนเป็นแผล เป็นอุปสรรคต่อการมีเพศสัมพันธ์ เพราะเกิดจากอาการคันนั่นเองค่ะ หากใครที่มีอาการคัน หรือมีอาการของเชื้อราในช่องคลอด ควรไปพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยที่ถูกต้อง โดยแพทย์จะจ่ายยาฆ่าเชื้อรา แบบครีม หรือแบบเหน็บที่เหมาะสมกับอาการของเราค่ะ โดยไม่แนะนำให้ซื้อยามาใช้เองนะคะ เห็นไหมคะว่าปัญหากวนใจของผู้หญิงจัดการได้แค่ดูแลให้ถูกจุด ดังนั้นอย่าปล่อยให้อาการคันหรือความกังวลใจมาทำร้ายคุณได้นะคะ เพราะความสบายใจของคุณคือจุดเริ่มต้นของการรักษาที่ดีค่ะ พบแพทย์ได้ที่ InTouch Medicare คุณหมอพร้อมรับฟังอาการอายที่ไม่กล้าบอกใคร สามารถบอกคุณหมอได้ทุกเรื่องเลยนะคะ และก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม InTouch Medicare เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย